ลาภที่ดีที่จะรักษาจิตให้มั่นคง อย่างเราออกไปอยู่ในสังคมภายนอกที่มีความวุ่นวาย จะมีวิธีการอย่างไรที่จะรักษาจิตให้มั่นคงและเป็นคนที่มี สติแน่วแน่ตัดสินใจหรือทำอะไรถูกต้องได้ครับ
ง่ายสำหรับพูดแล้วก็ทำยากที่สุด ในเรื่องสติก็อย่างที่พูดกันนี่มันก็พูดได้พูดง่าย รู้สึกตัว บังคับตัว สัจจะธรรมะขันติจาคะนั่นก็ได้เหมือนกัน จะไปอยู่อย่างถูกต้องและมั่นคงในท่ามกลางสังคม จนสังคมลากไม่ไป สัจจะธรรมะขันติจาคะ รัดกุมดี นี่สำหรับสู้ สำหรับต่อสู้สำหรับ ไม่ไป ในทางเลว โดยเฉพาะฆราวาสเนี่ยต้องมีธรรมะสี่ประการนี้ สัจจะแข็งโป๊ก อยู่ในความถูกต้องมันไม่ยอมเปลี่ยน ความจริง ยึดถือความจริง แล้วธรรมะก็บังคับไว้ให้มันอยู่ได้ ก็ต้องบังคับจริงเหมือนกันแหละมันทำยากบอกว่าพูดมันง่ายแล้วทำมันก็ยาก แล้วขันติต้องทนได้ ตัวนี้อะไรเพราะว่า จะสูบบุหรี่ก็แล้วเพราะว่าสังคม เขาไม่เล่นด้วยแต่เราไม่สูบบุหรี่ อย่างนี้มันก็ไม่มีเลยไม่มีอะไรเหลือ ธรรมะไม่มีขันติไม่มี อ้างเหตุสังคมเขาไม่ชอบไม่คบเราแล้วถ้าเราไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้า ถ้ามันถึงขนาดนี้แล้วอย่ามาพูดกันให้เสียเวลาเลย ต้องสัจจะจริงโก๊กแข็งโก๊กธรรมะก็อดทนเครียด บังคับตัวเครียด ขันติอดทนอย่าง เลือดตาไหลก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง จาคะเนี่ยคอยแก้ไขถ่ายเท ไอ้ความกดดันนั่นอยู่ตลอดเวลา ก็พอทนได้ นี่จะสู้กับสังคมไอ้เลวร้ายปัจจุบันนี่จะต้องถึงขนาดนี้ สัจจะธรรมะขันติจาคะเรียกว่าฆราวาสธรรมในนวโกวาทนั่นก็มี อันนี้เรียกว่าต่อสู้ ในขั้นต่อสู้ ที่ในขั้นที่จะพัฒนาก้าวหน้า ใช่หัวข้อ ที่จารึกอยู่ที่ รูปอมรกุเตศวรก็ได้ สุทธิปัญญาเมตตาขันติ คำเหล่านี้ไม่ใช่ลึกใช่ไหม สุทธิ คือมันถูกต้องมันสะอาดมันบริสุทธิ์ ไม่คดโกงไม่หลอกลวงสุทธิ แล้วก็ปัญญาเนี่ยมันรู้จริงรู้ถูกต้องแล้วก็เมตตา ผู้อื่น ขันติต้องทนอีกมามีอีกขันติมาตั้งท่าอยู่ที่นี่อีก ถ้าไม่ขันติแล้วมันรักษาสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้ เพราะการที่รักษาสิ่งเหล่านั้นได้มันทำให้เกิดการต้องทน เราก็ทนได้ รักษาสุทธิไว้ได้รักษาปัญญาไว้ได้รักษาเมตตาไว้ได้ด้วยอำนาจแห่งขันติ ธรรมะเยอะแยะไปหมด พูดแล้วก็ง่าย แล้วทำยากทั้งนั้นเลย บางทีทำแล้วทำยาก ไม่จะเป็นคนมีสัจจะสักข้อเดียวเท่านั้นมันก็ไม่ใช่เล่นนะ นี่ขันติมันก็ยากนะ โดยมากทนกันไม่ได้ ทนภายนอก ก็ไม่ได้ยิ่งทนภายในยิ่งทนไม่ได้ที่เขาล้อเลียนด่าว่าดูหมิ่นดูถูกนี่ก็ทนไม่ได้นี่ทนภายนอกก็ทนไม่ได้ ทนนอกผิวหนังจะมาเจ็บไข้ได้ป่วยร้อนหนาวก็ทนไม่ได้ที่ทนภายในคือกิเลสมันขี่คอบีบคั้นใส่หัวให้ไปทำเลว มันก็ทนไม่ได้ จนเลิกบุหรี่ไม่ได้เลิกเหล้าไม่ได้เพราะมันทนในภายในนี่ไม่ได้ ขันติอย่างเดียวมันก็มหาศาล คุณค่าของมันมหาศาล ขันติเป็นกำลังของผู้บำเพ็ญพรต เขาว่าอย่างนั้น พระพุทธภาษิตด้วยขันติพลังวยตีนัง ขันติเป็นกำลังของผู้บำเพ็ญพรต บำเพ็ญพรตคือทำความดี ความถูกต้อง ขันติเป็นกำลังของผู้บำเพ็ญ พรตคือทำความดีความถูกต้อง ขาดขันติก็คือหมดกำลัง พ่ายแพ้ นี่เราแนะแต่หัวข้อ รายละเอียดไปหาเอง ในการต่อสู้กับสังคมใช้สัจจะธรรมะ ขันติจาคะ ในการพัฒนาตนเองอยู่ในสังคม เพื่อประโยชน์เขาประโยชน์เราด้วยใช้สุทธิปัญญาเมตตาขันติ ก็สังคมเดี๋ยวนี้เขาเป็นสังคมที่ต้องการจะมีกิเลส ต้องการจะรับใช้กิเลส เราจะไปสังคมกับเขาอย่างไร โดยวิธีไหน สังคมเพื่อดึงเขามา ให้มันถูกต้อง หรือว่าสังคมเพื่อไปเข้าฝูงกับเขาให้มันไปอย่างนั้น ที่ผมได้ยินมาโดยตนเองมากคนมากมากมายหลายคน พวกเขา ฝืนสังคมไม่ได้ เขาไม่กล้าทำผิด จาก วิถีของสังคม เขาทิ้งสังคมไม่ได้เขาต้องทำตามสังคมเพราะฉะนั้น เขาต้องเป็นอย่างที่เขาเป็นกันอยู่ จึงกินเหล้าจึงสูบบุหรี่จึงบ้ากามารมณ์จึงอะไรไปตามเรื่องของ รวมความแล้วก็คือ ไปบูชาส่วนเกิน เพื่อกิเลส ถ้าพูดถึงส่วนเกินมันเพื่อกิเลสทั้งนั้นถ้าส่วนพอดีมันจึงจะเพื่อสติปัญญา เพื่อโพธิเพื่อปัญญา ทีนี้ก็ไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่ไปอะไรต่างๆเรื่องรมต่างๆนั้น มันเป็นส่วนเกินของสติปัญญา มันไปเป็นส่วนต้องการของกิเลสตัณหา นี่คือสังคมก็ยังนิยมกันอยู่อย่างนี้ ที่เราจะทำอย่างไร บางคนก็มาบอกว่า เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชา เขาไม่ชอบ ถ้าผมไม่กินเหล้าเขาไม่ชอบว่าอย่างนี้ ตามใจคุณ คุณจะให้พระพุทธเจ้า ชอบหรือจะให้นายของคุณชอบก็แล้วแต่ แต่ผมยังบอกว่าถึงอย่างไรก็เถอะเรามันมีวิธี ถ้าเรามันยังซื่อตรงต่อธรรมะ เรายังมีวิธีที่จะทำให้นาย ไม่เล่นงานเรา โดยที่เราไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ทำอบายมุข เงินในขั้นสุดท้ายนายเขาอาจจะนับถือก็ได้ เดี๋ยวนี้คุณ มันกลัวล่วงหน้าหรือมันเอา ความขี้ขลาด ยึดถือเลย ท่านนายเขาไม่ชอบไอ้การทำความดีทำความถูกต้อง ก็ควรจะเปลี่ยนนายใช่บ้าง ถ้ามันไม่มีให้เปลี่ยน ก็ต้องพยายาม ต่อสู้ดีๆก็ใช้ปัญญาใช้ไหวพริบใช้ปฏิภาณ พูดจาให้ดีๆโดยที่เราไม่ต้องทำชั่ว อย่าไปทำให้มันเหมือนกับว่า ดูหมิ่นดูถูก นายเขา เราไม่กินเหล้าเราดีกว่านาย <laughs> ไปแสดงอาการดีกว่านายเขานี่มันทำกันไม่ได้ เราต้องมีความจำเป็นอย่างอื่นมีเหตุผลอย่างอื่นกินเหล้าไม่ได้นี่ก็ขอตัวนี่ เขาคงไม่เป็นไร เขาคงไม่เกลียดชังนะ แต่ถ้านายเขาโกงเขาทุจริตก็ให้เราทำด้วยนี่เราก็หาทาง หลบหลีก ถ้าหลีกไม่ไหว ก็เปลี่ยนนาย แต่ถึงอย่างไรก็ดีเราเชื่อว่าไอ้ธรรมะนี่ยังมีที่อาศัยมีที่อยู่ ขอให้ถือธรรมะจริงๆมันมีที่ยกเว้นที่อาศัยที่ให้อยู่ได้ แต่ว่าข้อนี้มันก็จริงอยู่เหมือนกันคือว่าโลกนี้มันหมุนไปในทางอธรรม มากขึ้นก็ได้ ธรรมะหาที่อยู่ยาก เพราะมันหมุนไปทางอธรรมมากขึ้น มันเป็นยุคเป็นสมัยที่ เนื้อหนังมันมีอำนาจ กิเลสมันมีอำนาจ บูชาวัตถุ มากเกินไป บูชาวัตถุก็บูชาความอร่อยอร่อย ก็ต้องเป็นทาสของกิเลส ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่ามนุษย์จะมีกิเลสมากขึ้น แล้วก็จะทำอันตรายกันเอง เพราะเขาทำทุกอย่าง เพื่อกิเลสเพื่ออร่อยของเขา แต่ว่าไอ้พวก จิตตนิยมมโนนิยมมันทำเพื่อความถูกต้อง ของธรรมะ มากกว่า หรือเพื่อความสุขทางจิตมันก็ไม่ต้องการวัตถุ อะไรนักมันก็ไม่เป็นทาสของกิเลส มันก็ไปบูชา ความถูกต้องหรือธรรมะ หรือว่าอย่างเลวที่สุดมันก็เพื่อเอาบุญแหละ เช่นเราจะทำอะไรเดี๋ยวนี้พวกนี้ก็ทำเอาเงินเอาอร่อย พวกนู้นมันทำเพื่อเอาบุญไปกันทางนู้น คนสมัยโบราณเขามีจิตใจสูงถึงกับว่าเพื่อบุญ เพื่อกุศลเพื่อ ไอ้ความดีของมนุษย์นั่นนะ เดี๋ยวนี้เพื่อตัวกู ความร่ำรวยเรื่องกินเรื่องการเรื่องเกียรติของตัวกู ก็รุนแรงมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นนายอำเภอ เพื่อเอาบุญสักทีไม่ได้ นี่ผมขอร้อง เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่เป็นเพื่อเอาบุญกันที ทำอะไรแต่ที่มันเป็นบุญ เป็นกำนันเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่า เพื่อเอาบุญกันบ้างอย่าเพื่อเอาอะไรอะไรนั่น เมื่อก่อนนี้ผมอบรมผู้พิพากษาปีแรกๆเพื่อความเป็นปูชนียบุคคล เพื่อธรรมะ เดี๋ยวนี้พอมาอ่านข่าววันก่อนที่ผู้พิพากษาเขาต่อสู้เรื่องเงินเดือนแล้วหมด เราหมดหวังที่จะ ให้เขาคิดว่าจะเป็นปูชนียบุคคล เขาต่อสู้เรื่องเงินเดือนเล็กๆน้อยๆเอาเกียรติยศเข้าไปแลก ต่อสู้เพื่อให้ได้เงินเดือนนั่นนี่ขึ้นมาระดับปรับเงินเดือนกันใหม่ ไม่นึกถึงปูชนียบุคคล ก็เป็นอันว่าเลิกกัน การอบรมนั่นมันก็เป็นถูก หัวเราะเยาะ อาชีพที่ได้บุญอาชีพผู้พิพากษา อาชีพครูบาอาจารย์อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ได้บุญ เงินเดือนอย่าไปนึกถึงมันเลย